ครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับจากทีมงานโอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับสำหรับวันนี้นะครับอีกผลงานหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการอัปเกรดนะครับ H Unit ตัวใหม่นะครับเป็นจอปฏิบัติการ Android นะครับวันนี้นะครับผมอยู่กับรถนี่นะฮะคันนี้ Audi นะครับสวยทีเดียวนะครับเป็นรุ่น TTS นะครับรุ่นนี้นะครับแหมจะบอกทรงสปอร์ตก็ว่าได้และเหมาะกับการอัปเกรด H Unit นะครับเป็นจอปฏิบัติการ Android ผมติดตั้งแล้วเพื่อนสมาชิกต้องบอกว่าเป็นจอตรงรุ่นแน่นอนเพราะว่าเนื่องด้วยสวยกรอบคิ้วของเขาชัดเจนตามชมช่วงหน้าเลยนะครับ ครับ เพื่อนสมาชิกครับทางทีมงานของผมนะฮะได้ทำการอัปเกรด H Unit ตัวใหม่เข้าไปนะครับเป็นจอปฏิบัติการ Android นะครับโอ้โหหน้าจอตรงนี้สวยทีเดียวนะครับขนาด 9 นิ้วจะบอกจอตรงรุ่นก็ว่าได้นะครับ จอบิ๊กนะครับดูแล้วสะใจมากนะครับ เมื่อสักครู่นี้ที่ผมบอกนะครับในการเชื่อมต่อสตรีมมิ่งเขาโดดเด่นนะเพราะว่าในการ touch screen ของเขามันไวอยู่แล้วนะครับช่องทางบลูทูธ นะครับโทรศัพท์หลายๆรุ่นหลายๆค่ายนะครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อสตรีมมิ่งได้นะครับเราเปิดเพลงนะครับจากสมาร์ทโฟนนะครับปุ๊บเข้าไปนะฮะเห็นไหมครับ ตอบโจทย์ลูกค้านะฮะช่วงนี้ผมบอกเลยนะครับเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านนะครับที่ inbox เข้ามาต้องขอบคุณนะครับเกี่ยวกับการ touch screen ของเขาและการโหลดแอปต่างๆได้อย่างมากมายและหลากหลายต้องขอบคุณอีกครั้งนึงนะครับ เพื่อนสมาชิกครับดูสิครับบอกการ touch screen ของเขาตรงนี้ผมบอกได้เลยนะครับแรม8 ROM 128นะครับเป็นเวอร์ชัน11นะครับใหม่ล่าสุดทีเดียวหน้าจอเสมือนจริง QLED อันนี้พลาดไม่ได้นะเพื่อนสมาชิกนะครับและแอปต่างๆนะเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนะเหมือนสมาร์ทโฟนทีเดียวดูแล้วแบบ สวยนะตรงนี้นะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับตายายหรือลูกหลานก็ได้เห็นแอปแบบนี้กดง่ายเล่นได้ด้วยนะตรงนี้ผมบอกได้เลยนะครับนี่ฮะตายายอยากดูลุกทีวีนะฮะแหมติดละครก็ดูได้นะครับนี่ เดินทางผมมอบไปกับ Google Map การจับเนของเขานะครับแม่นยำจริงๆนะครับฟังเพลงนะครับจุ๊บและรวมไปถึง Google นะครับแหมนะครับทุกวันนี้เราก็อยู่ในโลกออนไลน์แล้วครับยังไงก็ต้องไม่พลาดกับจอปฏิบัติการ Android ตัวนี้ทีเดียวคอหนังมี Netflix นะครับและโหลดแอปต่างๆได้อย่างมากมายและหลากหลายผมขอมอบให้กับช่องทาง Play Store และโดดเด่นนะครับนี่ดู YouTube นะครับเพื่อนสมาชิกครับผมขออธิบายอย่างต่อเนื่องนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านนะครับที่ติดตามรีวิวนะครับในการอัปเกรด H Unit ตัวใหม่เป็นจอปฏิบัติการ Android ในรถ Audi ตัว TTS ตัวนี้นะครับเพื่อนสมาชิกครับ เพื่อนสมาชิกที่ใช้สมาร์ทโฟนนะฮะว่าจะเป็น Android หรือ iOS แล้วก็สามารถนะครับแชร์ Hotspot ได้และรวมไปถึงนะครับในการเชื่อมต่อ Pocket Wi-Fi และที่สำคัญนะผมบอกนิดนึงเจ้าจอตรงนี้นะเขาสามารถนะครับ ใส่ซิมอินเทอร์เน็ตได้ด้วยนะครับแม่นะครับ อันนี้พร้อมใช้งานจริงๆนะครับจอบิ๊กดูแล้วสะใจจะเป็นลักษณะไหนดูสิครับ นี่เพื่อนสมาชิกครับเห็นไหมฮะเนี่ยการ touch screen ของเขาแล้วผมบอกเลยฮะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดจริงๆนี่ และที่สำคัญนะครับ สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะเพื่อนสมาชิก การพิมพ์อาจจะไม่สะดวกในการขับขี่เรากดเข้าไปดิครับ การ์ตูนเด็กๆไอ้ย่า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 นี่คืออะไรเนี่ย โอ้โหน้องแม่ไอ้ดูสิครับอ่ะกดไปปุ๊บ
กลางเดือน 6 ยกขบวนมาช็อป 4615 Mid Month Sale ครึ่งเดือนครึ่งราคามีโค้ดรับ 1ถุง
ครับ เพื่อนสมาชิกครับ ตรงนี้นะฮะเราสามารถกด
15% ในถุงเป็น 15 บาทแถมมีส่งฟรีด้วยนะ
เบาเสียง นะครับ เพิ่มเสียงนะครับ
5 มิถุนายนนี้เท่านั้น
และการ control พวงมาลัยทุกอย่างนะครับ option ทุกอย่างนะครับ
เลยที่ Shopee
ที่ติดมากับรถ
ที่ Shopee โปรดียืนหนึ่งทุกวัน
Audi ตัว TTS นะครับใช้งานได้อย่างปกติทีเดียวนะครับ
จันทร์ช็อปไม่อั้น เยอะกว่าทุกวันโค้ดส่งฟรี
นี่เพื่อนสมาชิกดูสิครับ เรากดข้าม ภาพนี้คมชัดนะ ผมบอกได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ดูแล้วสะใจมากนะครับ คุณพ่อคุณแม่แหมเดินทางนี่ ให้ความบันเทิงนะครับ มัลติมีเดียภาพและเสียงมาร้านผมจบนะ ผมบอกแบบนี้ และเป็นราคาที่จับต้องได้แน่นอนนะครับ นี่เพื่อนสมาชิก เนี่ยระบบผมที่ผมมากดตรงนี้นะ ผมอยากให้เพื่อนสมาชิกเห็นนะครับ การ touch screen ของเขานี่คือไวอ่ะดูดิเพื่อนสมาชิก นะครับ เนี่ย แตะได้นะฮะ ภาพสวยนะเพื่อนสมาชิกครับ เพื่อนสมาชิกแล้วเป็นแบบนี้นะครับผมบอกเลยว่าที่เป็นไฮไลท์นะเพื่อนสมาชิกดู YouTube ใช่ไหมครับดูการ์ตูนเรากดตรงนี้นะครับ เลื่อนลงไปปุ๊บ เราแบ่งนะครับเป็น2หน้าจออ่ะดูสิครับคุณลูก ดูไปนะแล้วคุณพ่อทำอะไรอ่ะคุณพ่อหาเนี่ยคุณพ่ออยากดูแผนที่อ่ะได้ไหมอ่ะคุณพ่อก็ดูสิครับ เห็นไหมฮะ คุณลูกดูต่อสิครับ โอ้โหนะครับ ดูต่อเลยนะครับ ตรงนี้ให้ความบันเทิงอย่างต่อเนื่องนะครับ อ่ะคุณลูกเบรกนิดนึงก่อน พ่ออยากจะเดินทางนะเดี๋ยวพ่อเดินทางแป๊บนึงนะกดตรงนี้หน่อยนะ นี่นะครับ เดินทางสั่งงานด้วยเสียง ไปเชียงใหม่ โอ้โห ดูสิครับ ดูสิครับ เพื่อนสมาชิก โอ้โห เห็นไหมฮะการเดินทางแล้วคุณลูกดูต่อสิ
มุ่งหน้าทางใต้ไปตามถนนราชพฤกษ์
เห็นไหมครับ อันนี้แหละฮะนะครับ ที่ผมต้องมารีวิวไม่อยากให้เพื่อนสมาชิกเห็นว่า ภาพจริงของจริงและแบบที่ผมการ touch screen ที่การเลื่อนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่มันไวจริงนะครับ และสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยนะ มันเป็นแบบนี้ นะครับ ตอบโจทย์มากนี้ตอบโจทย์มากนะครับเพื่อนสมาชิกนะครับ เป็นอะไรที่แบบลงตัวนะครับเพื่อนสมาชิกครับใช้รถรุ่นไหนค่ายไหนนะครับ ที่กำลังมองหานะครับในการอัปเกรด Head Unit นะครับตัวใหม่นะครับหรือเป็นจอปฏิบัติการ Android เราติดตั้งผมบอกเลยนะครับ เรามีกรอบตรงรุ่นนะครับรถหลายๆรุ่นหลายๆค่ายนะครับ มาร้านผมจบแล้วเป็นราคาที่จับต้องได้แน่นอนผมขอการันตีตรงนี้นะครับ